สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นนะครับ วันนี้ก็ ทำท้ายใหม่ครับท้ายเดิมครับ ถอดออกครับ เปลี่ยนใหม่ครับไฟเฟยเปลี่ยนใหม่หมดครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะไปใส่ไฟยังไงครับ หน้าผมซื้อไฟเดิมมาครับสไตล์เดิม นี่ ถอดออกแล้วครับ ไฟเดิมมันก็แตกหมดแล้วครับ นี่ครับ ท้ายยู่แล้วพังหมดแล้วครับ มันเป็นสแตนเลสครับแต่มันแตกหมดแล้วครับ นี่เราวิ่งของเก่านะครับ แล้วก็เลือกเป็นเหล็กดีกว่าครับให้มัน แบบแข็งแกร่งกว่าเดิมครับ ทนทานกว่าเดิมหน่อยครับ อันนี้เอาเป็นเหล็กเลยครับ เดี๋ยวก็น่าจะทำสี ครับน่าจะทำสี สาดสีน่าจะเป็นสีปอนครับ ทาสีปอนกันสนิมนิดหน่อย ข้างหน้าก็กำลัง เร่งประกอบอยู่ครับ เสร็จแล้วครับได้เขาใหม่แล้วอันนี้เขาเก่า นี่ช่างก็กำลังทำอยู่โดยแบบ จะสตาร์ทเครื่องวันนี้เลยให้เสร็จวันนี้เลย วันนี้นี่ไปได้แล้วใช่ไหมเสร็จแล้วนี่กี่โมงแล้วเจ้าเพ4 โมงแล้ว <laughs> 4 โมงเย็นแล้ว เจ้าเพบอกว่าเสร็จวันนี้ ได้ยังไงอ่ะ โบเดิมโบเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ครับไม่ อาจเอาตามใจช่าง จะเอาแน่นขนาดไหน แล้วก็ลอง มอมหมดเลยไม่ได้ล้างเลย ล้างรถด้วยเหรอเจ้าเบ เสร็จแล้วล้างรถด้วยนะ <laughs> ครับ นี่ครับ ไล่เชื่อมหมดครับรอยแตกอย่างเยอะ นะครับ เชื่อมทุกจุด ไม่มีสะดุด นี่ก็รอเดี๋ยวทำท้ายเสร็จก่อน นะครับ เชื่อมทุกจุด ยาวแล้วครับฝั่งนี้ มันแตกเยอะครับมันร้าวครับ มอมครับไม่ได้ล้างครับรถอ่ะ นี่ก็ซื้อมาเมื่อวานครับ นี่ของเก่าทิ้ง พี่กำลัง วางตู้อยู่ครับ แล้วแอบดูเครื่องเสียงนะครับ ข้างในนี่เป็นดอก18 นิ้วนะครับดอกรถยนต์ครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูไส้ในครับ นี่ ดูสวิตชิ่งครับกี่ตัว โอ้โห นี่ ครับ มี power ด้วย power นี่อีกตัว 4 ตัว power ลูกผสมครับ กลางแจ้งกับ บ้านกับรถยนต์ ไม่ดังให้มันรู้ไปครับ มันแน่นกันตรงนี้ครับ รถยนต์เนี่ยครับ เป็นดอก ออเดอร์ 6 ใส่ดอกรถยนต์ครับ 18 นิ้ว กับ 15 นิ้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นชั้นกันต่อครับ มันจะเสร็จไม่เสร็จ โอเคครับ เดี๋ยวลอง ดูตอนสตาร์ทเราดีกว่า ตอนเสร็จดีกว่าทีเดียว ครับ ก็หลังจากทำเสร็จแล้วก็ มาขึ้นของทอยของไปลงท่านะครับก็ที่ทำไปก็ นี่ครับ บูทแหนบ หมดทั้งคันครับทำทีเดียวก็ทำแบบจบไปเลยครับทั้งคันแล้วก็ เขา เทอร์โบ มันเหมือนแต่จะเยิ้มหน่อยครับเทอร์โบมันเยิ้มครับ มันเป็นแปรผันแล้วมันก็เยิ้มครับ ก็เชื่อมรอบกระบะครับตอนนี้เสร็จหมดแล้วครับ ทำท้ายใหม่ ลูกน้องก็ ขึ้นของครับ นี่ทอยไปลงท่านะครับนี่ครับท้าย ใหม่แล้ว ลูกน้องครับนี่ลูกน้องตัวแบบ นี่ตัวขี้เกียจครับนะดู โอ้โห กว่าจะทำได้แต่ยกได้แต่กระสอบนี่โอ้โห นี่ตัวหลักครับ ตัววินอตัวหลักนี่ ทำงานเนี่ยโอ้โหเนี่ย เสียดีนี่ตัวรอง เดี๋ยวไปเจอกัน ที่ท่าครับ น่าจะเอาไปลงท่าครับแล้วกลับมาจะมาขึ้นอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ สินค้าก็ <laughs> ไม่มีอะไรครับเงียบกริบเมื่อวานเขาขึ้นกันไปหมดแล้วครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกัน การเดินทางใกล้ๆครับ ครับก็เราก็มาลงของเสร็จแล้วครับ อยู่ที่ท่าครับ เสร็จแล้วแต่เราต้องออกเดินทางวันนี้น่าจะใส่ของไปกรุงเทพประมาณ นี่โน่นๆครับใส่ของเก่าที่ท่า มาออกตัวกันเลยขึ้นเนิน นิ่มๆนิ่มๆมาถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว เราก็จะเดินทางไปครับ น่าจะกลับร้าน เสร็จแล้ว นะครับก็ลองใส่หนักมาแล้วครับ ลองใส่ของหนักๆมาลงท่าแล้วก็โอเคครับที่ทำมา เปลี่ยนบูทเปลี่ยนอะไรมาก็โอเค นี่ก็บรรยากาศที่ท่านะครับที่ลงของ เป็นท่าหนึ่งครับเป็นท่าธรรมชาติครับ รถคันนี้ใส่ของมายังไม่ได้ออกครับ ผมเฝ้า อ๋อน่าจะออกวันนี้ โอเคเรากลับบ้านกันได้แล้วเฮ้ยกลับไปโกดังครับมาขึ้นของต่อมั้งครับเดี๋ยวต้องโทรไปถามลูกพี่ก่อนว่า <laughs> ใส่อะไรไหม โอ้โห ไปทางไหนน้ำ ล้างรถมาใหม่ๆกลัวน้ำอยู่ครับ โอ้โหดูแต่งตัวดูแต่งตัว เฮ้ยไปไหน อันเลย มันเท่จริงๆอ่ะ โอ้โหนี่ต้นอะไรครับเนี่ย โอ้โหเต็มแล้วสองฝั่งแล้ว รักเด็ดซะดีไหมเนี่ยโอ้สมัยก่อนนี่กินอยู่ครับแต่ตอนนี้ผมเลิกแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต็มเลยใบเนี่ยเนื้อสองฝั่งแล้ว เนี่ยต้ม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  โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม